สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการเปิดร้านขายของใน TikTok กันนะครับ ดูคลิปนี้จบเนี่ยก็จะสามารถเปิดร้านได้นะครับ แล้วก็ลงสินค้าได้นะครับ พร้อมขายทันที ตัวนี้เนี่ยก็เป็นสินค้าของผมเองนะครับ ตัวนี้ก็ทำขึ้นมาทดสอบให้ดูนะครับ มีคนสั่งเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่จ่ายตังค์นะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถนะครับโปรโมทสินค้าของเราเนี่ยผ่าน Affiliate นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาจะเขียนว่าการตลาดพันธมิตรนะครับ ใครที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ถนัดเนี่ยก็เปลี่ยนภาษาตรงมุมขวาบนตรงนี้นะครับ ตรงการตลาดพันธมิตรเนี่ยนะครับ มันจะแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Affiliate นะครับ Affiliate ก็คือนะครับ เราสามารถให้คนที่เป็น Influencer ใน TikTok เนี่ยนะครับนำสินค้าของเรานะครับ เอาไปโปรโมทนะครับ แล้วเขาก็จะได้ค่าคอมนะครับ อย่างนี้เนี่ยผมก็ตั้งค่าคอมมิชชั่นไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือมีคนมาช่วยขายนั่นเองนะครับ ใครที่ทำ Shopee Lazada อยู่แล้วเนี่ยก็จะคุ้นเคยนะครับ มันจะเป็นการสมัครนะครับ เปิดร้านค้านะครับ ลงสินค้า แล้วก็เวลาที่เรามีออเดอร์เข้ามาเนี่ยนะครับ เราก็ทำใบปะหน้านะครับ จัดส่งนะครับนี่ครับเหมือนกับ Shopee Lazada เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีการแชทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแชทคุยกับลูกค้านะครับ นี่นะครับ ใครทำ Lazada เนี่ยนะครับ สบายเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูวิธีการสมัครกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นให้เข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์นี้เอาไว้ใต้วิดีโอนะครับ seller dot th dot tiktok dot com นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ เป็น Thailand Seller นะครับ ก็เปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ จะได้อ่านรู้เรื่อง ต่อไปเนี่ยใครยังไม่ได้สมัคร TikTok นะครับ หรือว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยก็ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็จะล็อกอินนะครับ นี่เข้าสู่ระบบนะครับ ก็สามารถใส่เบอร์โทรนะครับ หรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะเข้าด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็พอใส่เบอร์โทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยเราก็กดส่งโค้ดนะครับ เอส เอ็ม เอส ที่เขาส่งมาให้นะครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้ามาหน้าแรกแล้วนะครับ เราก็จะอัปโหลดเอกสารกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ยืนยันเอกสารนะครับ ก็กดอัปโหลดเอกสาร ตรงนี้เนี่ยนะครับ Account นี้ผมจะทำเป็นแบบธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็คือเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ชื่อร้านค้านะครับ ตรงนี้เนี่ยตั้งไปแล้วเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนชื่อร้านได้นะครับ หลังจากสมัครแล้วก็ตั้งดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่นะครับเป็น test ทดสอบไปนะครับ ต่อไปก็ยืนยันข้อมูลส่วนตัวนะครับ อันนี้ผมก็จะอัปโหลดนะครับ กดเพิ่มไฟล์นะครับ ไฟล์บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น เจ พี จี JPEG นะครับ พี ดี เอฟ หรือว่า พี เอ็น จี นะครับ ขนาดขนาดไม่เกิน สิบ เมกะไบต์นะครับ หลังจากที่เราอัพรูปบัตรประชาชนขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะอัปเดตนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนชื่อนามสกุลนะครับ มันจะสแกนออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็กดส่งนะครับ ต่อไปเราก็ตรวจสอบนะครับว่าข้อมูลทุกอย่างถูกต้องนะครับ แล้วเราก็กดยืนยัน ตรงนี้ก็อยู่ในระหว่างรอดำเนินการนะครับ เขาก็จะใช้เวลาตรวจประมาณหนึ่งวันนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ต้องรอก็ได้นะครับ เราก็กรอกตรงป้อนข้อมูลภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนได้นะครับ ซึ่งเราอะก็ไม่ได้จด แวต นะครับ เพราะว่าคนที่จด แวต เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีรายได้เกินหนึ่งล้านแปดขึ้นไปนะครับ แล้วถึงไปจด แวต นะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของรูปแบบบริษัทนี่ครับ ใบพอพอสองศูนย์หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปก็ไม่ได้จดนะครับ อันนี้เราก็ติ๊กไม่นะครับ เสร็จแล้วก็กด ตกลงนะครับ พอกดไม่เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าแรกต่อนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มผลิตภัณฑ์แล้วนะครับ เราก็กดเพิ่มผลิตภัณฑ์ บุคคลติดต่อนะครับ อันนี้เราก็ใส่นะครับ ชื่อนามสกุลนะครับของผู้ที่ติดต่อ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นมันจะโชว์นะครับ เวลาที่เราเป็นผู้รับผู้ส่งเวลาโดนตีคืนสินค้าอะไรเงี้ยนะครับ ที่อยู่คลังสินค้าหรือว่าที่อยู่ในการรับคืนสินค้าเนี่ยก็กรอกที่ที่เราอะนะครับจะให้ของเนี่ยมันตีคืน หรือว่าในกรณีที่เราจะให้ ขนส่งเนี่ยเข้ามารับนะครับ หรือว่า pick up นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็กรอกให้มันตรงด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าถ้าเราอยากจะตั้งค่าให้เป็นที่อยู่ส่งคืนนะครับ เราก็ติ๊กนะครับ แต่ละแต่ว่าถ้าเราอ่ะอยากจะให้ที่ส่งคืนเนี่ยมันเป็นคนละที่นะครับ เราก็ติ๊กออกแบบนี้นะครับแล้วเราก็กรอกกรอกใหม่เข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็จะตั้งเป็นที่เดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็กรอกเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ส่งมาถูกที่นะครับ ก็กด เริ่มต้นเพิ่มผลิตภัณฑ์นะครับ ต่อไปเราก็ใส่ชื่อผลิตภัณฑ์นะครับ อันนี้ผมก็จะ ทดสอบนะครับสินค้าสักตัวหนึ่งครับ โดยผมก็จะเอาของเล่นมานะครับ แบรนด์นี่ผมก็จะเลือกเป็นไม่มีแบรนด์นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้จดแบรนด์อะไรนะครับ ภาพผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ เลือกภาพที่เราได้เตรียมมานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่คำอธิบายผลิตภัณฑ์นะครับ วิดีโอนะครับ ถ้ามีวิดีโอก็ใส่วิดีโอไปด้วยนะครับ ชื่อตัวแปรนะครับ ก็คือเป็นแบบสีขนาดไซส์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คือเหมือน กับว่าสินค้าเราอ่ะมันมีหลายหลายแบบให้เลือกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็จะ ใส่เป็นสีนะครับ แล้วก็สี เขียวนะครับ อ่าของผมมีตัวเดียวนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ราคาปลีกนะครับ อันนี้ ผมก็จะใส่ราคานะครับ ก็แนะนำไปเลยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยควรจะเป็นราคาที่ รวมส่งไปแล้วนะครับ ส่งฟรีนะครับ คือเป็นส่งฟรีไปละ ซึ่งนะครับมันสามารถ setting โปรโมชั่นต่างหากได้นะครับนี่นะครับ เราสามารถมาเซตโปรโมชั่นตรงนี้ได้นะครับ ตรงเมนูโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างคูปองส่วนลดมี flash deal แล้วก็มีจัดส่งฟรีนะครับ ตรงนี้เรามาสร้างได้นะครับ แต่ที่ผมจะแสดงให้ดูเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของผมจะรวมราคานะครับ ค่าแพ็คค่าส่งอะไรเรียบร้อยหมดละ เพราะว่ามันจะได้ง่ายๆ แล้วก็เซตเป็นว่าส่งฟรีไปนะครับ อันนี้ปริมาณผมก็ใส่ไปหนึ่งนะครับ น้ำหนักก็ใส่ตามจริงไปนะครับ หน่วยเป็นกรัมนะครับ ถ้าหนึ่งกิโลก็หนึ่งร้อยกรัมอะไรประมาณนี้นะครับ ขนาดผลิตภัณฑ์นะครับ อันนี้เขาบอกไม่บังคับนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ระยะเวลารับประกันนะครับ อันนี้ก็เขาไม่บังคับนะครับ ถ้าใครซีเรียสเรื่องระยะเวลานะรับประกันเนี่ยก็ใส่ไปนะครับ เพื่อที่ว่าเวลามีข้อโต้แย้งอะไรเงี้ยเราจะได้บอกได้ว่ารับประกันแค่หนึ่งอาทิตย์นะนะครับ ตรงนี้ ส่วนใครจะทำ ซี โอ ดี นะครับ ก็เปิดตรงนี้นะครับ แต่ของผมเนี่ยก็ จะไม่ทำ ซี โอ ดี แล้วกันนะครับ กลัวว่าส่งไปแล้วเขาไม่รับนะครับ อ่า แล้วก็เผยแพร่นะครับ อ่าก็เรียบร้อยละนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มสินค้าเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมโยงบัญชีธนาคารนะครับ อันนี้ก็กดเชื่อมโยงบัญชีธนาคาร ที่ต้องเชื่อมโยงเนี่ยก็เพื่อเวลาเอาไว้เวลารับเงินนะครับ นี่นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่นะครับเลขที่บัญชีธนาคารนะครับ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็กดดำเนินการต่อ แล้วก็กดยืนยันนะครับ ก็เวลาถอนนะครับก็ใช้เวลานะครับนานพอสมควรนะครับ เวลาถอนนี่คือ ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ระวังเรื่องของกระแสเงินสดด้วยนะครับ ก็ setting ค่าอะไรต่างๆ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับเราก็ไปที่ตรงบัญชีของฉันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคลิกตรงบัญชี TikTok ที่เชื่อมโยงนะครับ ทำการเชื่อมโยงบัญชี TikTok ที่เราต้องการให้เอาสินค้าเนี่ยไปโผล่นะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้ผมเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นบัญชีทางการนะครับ หรือว่าบัญชี Official นั่นเองนะครับ ซึ่งพอเราเชื่อมแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่เราไปกด add link เนี่ยนะครับ มันก็จะมาจะมีสินค้าที่เราได้ add ได้เพิ่มไปเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถนะครับเพิ่มสินค้าเข้าไปในคลิปของเราได้นะครับ ก็ผลิตภัณฑ์นะครับ สินค้าเราก็ไปดูตรงนี้นะครับ ก็จัดการผลิตภัณฑ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันอยู่ในช่วงกำลังตรวจสอบนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับก็ในส่วนของคำสั่งซื้อนะครับ ถ้ามีออเดอร์มาแล้วก็มาจัดการคำสั่งซื้อตรงนี้นะครับ จัดการคำสั่งซื้อเสร็จปุ๊บนะครับ เราสามารถ พิมพ์ใบแล้วก็ไปแปะนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นแบบเบลก็คือทำทีละเยอะๆนะครับ การจัดส่งนะครับ นี่เมนูการจัดส่งก็เป็น เจ แอนด์ ที นะครับ ตอนนี้มีเจ้าเดียวนะครับ นี่ครับ เจ แอนด์ ที นะครับ โปรโมชั่นนี้ อันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ ก็เรื่องของแคมเปญอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าไปกระตุ้นได้นะครับ ก็จะมีพวก ตอนแรกเนี่ยผมเห็นว่า TikTok เขามีคูปองส่วนลดให้ด้วยนะครับ เหมือนเขาพยายามจะกระตุ้นให้เราไปใช้บริการของเขานะครับอ่าอันนี้ก็การเงินข้อมูลต่างๆนะครับ นี่นะครับ ก็ลองเข้าไปเล่นดูได้นะครับ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนที่เพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้คนมาโปรโมทเนี่ยก็คือการตลาดพันธมิตรนะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือ Affiliate นะครับ ตัวจัดการไลฟ์เนี่ยก็คือเราแบบให้ไลฟ์นะครับไลฟ์แล้วก็ขายของไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สูตรการเรียนรู้เนี่ยก็จะเป็น manual คู่มือนะครับ ว่าใช้งานอะไรยังไงนะครับเขาก็เป็นตัวหนังสือให้เข้าไปอ่านกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงการตลาดกับพันธมิตรก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็คือ Affiliate ครับ มันมีประโยชน์ยังไงครับ มันก็คือเราอ่ะให้คนเนี่ยนะครับมาช่วยเราโปรโมทได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่าผมจะหาคนมาช่วยโปรโมทสินค้าที่ผมได้เพิ่ง add ไปนะครับอ่า มันจะมี สอง แบบก็คือแผนร้านค้านะครับ แผนร้านค้าเนี่ยก็คือเราจะให้ละให้โปรโมชั่นนะครับค่าคอมอะราคาเดียวกันทั้งร้านเลย หรือว่านะครับ เราจะเลือกเป็นแผนแบบเปิดนะครับ แผนแบบเปิดก็คือเราจะเฉพาะเจาะจงเลยว่าเอาสินค้านี้นะนะครับ ค่าคอมเนี่ยเราจะให้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้ผมสินค้าผมอนุมัติละนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเซตได้นะครับว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับผมให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ พอ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะ เวลามันไปโผล่อยู่ในมือถือนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าโอเค คุณก็ จะได้ค่าคอมประมาณนี้นะนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยก็เป็น TikTok ของผมเองนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ผมขายกระเป๋านะครับ กระเป๋าเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีแท็กขึ้นมานะครับ แล้วพอเราคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นร้านค้านะครับนี่ ซึ่งคูปองเนี่ยนะครับที่โผล่มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ บาท off เนี่ยผมไม่ได้ตั้งนะครับ เขาตั้งให้ผม แล้วก็ตรง free shipping เนี่ยก็คือผมไม่ได้ไปเซตค่าขนส่งนะครับ มันก็เลยเป็น free shipping นะครับ แล้วก็ shipping ใช้เวลา สาม วันนะครับ เห็นไหมครับ แล้วนี่เราก็กด add to cart นะครับ มี chat มี store นะครับ ตรงนี้ ซึ่งการที่เราจะไป add ตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ ก็คือเราจะต้องนะครับ TikTok เนี่ยนะครับของเราจะต้องมี หนึ่งพัน ผู้ติดตามขึ้นไปนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ มันถึงจะ add ตรงนี้ได้ แล้วก็นะครับไม่ใช่จู่ๆ add แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเลยทันทีนะครับ มันใช้เวลาตรวจสอบ หนึ่ง วันเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะดูว่าเราอะนะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ มันเกี่ยวข้องกับสินค้าตัวนี้ไหมนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้นะครับเสียเวลาเหมือนกัน เพราะว่ากว่าจะอัพคลิปขึ้นไปเนี่ย กว่าจะขายอะนะครับใช้เวลา ดังนั้นเนี่ย กลยุทธ์ที่เหมาะที่สุดเลยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการไลฟ์นะครับ การไลฟ์ที่เขามีให้อยู่ในศูนย์การ seller ของ TikTok เนี่ยนะครับ ส่วนวิธีการ add นะครับ เดี๋ยวผมจะ add ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้อง อัพขึ้นไปก่อนนะครับ ผมอัพขึ้นไปก่อน ผมอัพวิดีโอเสร็จปุ๊บนะครับ จะเห็นว่ามันมีคำว่า add link ครับ add link ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีคำว่า product ขึ้นมานะครับ ผมก็ add product ของผมลงไปนะครับ อ่าแล้วก็กด add นะครับ ต่อไปนะครับ สมมุติว่าผมจะ add เพิ่มนะครับอ่า add link เพิ่ม มันจะมี มันจะมีคำว่า add more product เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกตรง affiliate ได้นะครับ เราสามารถโปรโมทร้านอื่นได้เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ร้านอื่นเขาจะเขาจะบอกว่า earn นะครับ กี่บาท earn กี่บาทเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ ถ้าเราอ่ะถ้าเราไปติดต่ออินฟลูเอนเซอร์นะครับ เราก็บอกเขาว่าช่วยโปรโมทสินค้าชิ้นนี้หน่อยนะ แล้วเราก็จะให้เนี่ยดูสิค่าคอมเท่าไหร่ เนี่ยอย่างนี้นะครับ เราสามารถเดียวกันในนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมว่าผมไปเดียวกันนอกรอบดีกว่านะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนที่ทำ TikTok เนี่ยเขาสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ว่ามันน่าจะมีปัญหาเพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าสินถ้าคลิปที่เขาทำมามันไม่เกี่ยวข้องอะนะครับ มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ นอกจากเมื่อกี้เนี่ย Affiliate แล้วเนี่ยก็จะมี TikTok Shop นะครับสองอันนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับ การทำในส่วนของ ลงสินค้าเปิดร้านค้านะครับ ลงสินค้านะครับ การทำ Affiliate นะครับ ก็ลองไปเล่นดูเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ามันยังมี มันอยู่ในช่วงเริ่มต้น แล้วก็ยังมีโอกาสอีกมากนะครับ อันนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ